ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์ต่อมสำนึกความเป็นพลเมืองดีให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่และผู้ชมทั่วไป ด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และวันนี้นะครับผมเราจะพาทุกคนนะฮะไปสำรวจกับพฤติกรรมยอดแย่ของคนบางคนในสังคมของเราที่ทำให้สังคมเนี่ยป่วยซ้ำซาก
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เราจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีเหตุผลกันบ้าง กับเรื่องการใช้เงินเกินตัวค่ะ จี้คิดว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเป็นอยู่หรือเคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้กันมาบ้างค่ะ เคยได้ยินคำนี้กันไหมคะ ของมันต้องมี
เคยสิครับกับคำว่าของมันต้องมีเนี่ยบอกเลยว่าพี่เนี่ยอยากได้อะไรพี่ก็ซื้อเหมือนกันแต่พี่ไม่เคยใช้เงินเกินตัวนะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะใช้ชีวิตหรูรวยยังไงก็ได้ ถ้าเรารวยจริง และได้เงินมาอย่างสุจริตค่ะ
แต่ว่าบางคนเนี่ยไม่คิดอย่างนั้นนะสิครับความอยากได้อยากมีเนี่ยมันไม่ balance กันรู้ตัวอีกทีก็เดือดร้อนซะแล้ว
งั้นเราไปรับชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่า มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับตอนที่มีชื่อว่าชอบก็จัดประหยัดทำไม ไปชมกันค่ะ
เองอ่านได้ โอ้โหแล้วเห็นตัวเองติดเอฟเขาก็ต้องช่วยตัวเองแก้ตลอด ก็เป็นเรื่องปกติ
แม่ เพื่อนหาย
ทางนี้
เล่นมุกอะ นี่พวกแก ฉันมีอะไรมาอวดแท้แดน กระเป๋าใบใหม่ คอลเลกชันล่าสุดเลยแก
เลยเหรอ
นางแบบอะเพิ่งถือเดินในงาน fashion week อะ
โอเค
จริง
ขอดูหน่อย
เออ ค่อยๆจับอุ๊ยนี่ค่อยๆจับ
รุ่นเนี้ยเป็นแสนเลยนะเว้ย อีกแล้วเหรอตัวเองเขาอยากได้แบบนี้บ้างทำไมตัวเองไม่เห็นซื้อให้เขาบ้าง
โอ้ยเอากระสอบปุ๋ยไปก่อนได้ไหมอ่ะค่าเทอมยังไม่พอจ่ายเลย อยู่แบบพอเพียง อย่าเป็นหนี้เลย
แต่ว่ากระเป๋าใบเนี้ย ของมันต้องมีป้าถือไปก็จะได้มีแต่คนมอง
จริง
อยากให้คนมองมันไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าหรอก
แล้วมันอยู่ที่อะไรวะ
ฟังนะ
ห่วง
จะทำให้ดู
จับดีๆนะ
พร้อมนะ ตึงตึง กระเป๋าไม่จำเป็นหรอกนี่ไม่ต้องมีกระเป๋าสักวันก็มีคนมองตึงตึง
ตัวเองอย่างเงี้ยใครก็มองเหอะ ยกเว้นนางจอย นี่ไอ้จอย นี่แกเอาเงินไปซื้อกระเป๋าไปซื้อของฟุ่มเฟือยจนไม่มีจะกินแล้วเหรอเนี่ย
คนหรือปอบเนี่ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย
อะไรสำคัญนะเด้ คอลเลคชันใหม่มาแล้วแก สวยมาก ใบละแสนนิดๆนี่พวกแกดูสิ ฉันควรจัดดีไหมอ่ะ
ไม่
มือลั่น ชอบก็จัดประหยัดทำไมอ่ะ
ประหยัดบ้างก็ดี
ใบนี้ก็สวยใบนี้ก็โดนใจ
F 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 ว้าย อุ้ยไม่ดูทางแล้วมันจะเล่นมือถืออ่ะ เอ้าจอยเดี๋ยวเดี๋ยวจอยเดี๋ยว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 อาจารย์ก็นึกว่าเธอลาออกไปแล้ว
ก็หนู เอาเงินไปช้อปปิ้งหมดอะค่ะช้อปปิ้งเพลินไปหน่อยก็เลยไม่มีเงินโรงเรียน
ฮะ จอย เธอเอาเงินค่าเทอมไปซื้อของแบรนด์เนมเนี่ยนะ
ของมันต้องมีไงคะอาจารย์ ถ้าเกิดว่าหนูมีเงินเนี่ยเดี๋ยวเทอมหน้าหนูลงเรียนให้อาจารย์นะคะ ขอตัวไปช้อปปิ้งคอลเลกชันใหม่ก่อนสวัสดีค่ะอาจารย์ ไปแล้วค่ะ
ไอเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว นี่เธอสองคนงานที่ฉันสั่งไปเนี่ยเธอต้องส่งให้ตรงเวลานะไม่งั้นฉันจะหักคะแนนแล้วเธอก็จะไม่จบนะ
อาจารย์สมรคะ
จอยกลับมาเรียนแล้วเหรอนี่เพื่อนเธอก็จบกันไปหมดแล้วนะ
เปล่าค่ะหนูไม่ได้มาเรียนคือหนูเอากระเป๋ามาขายอาจารย์นะคะ
เอ้า
คือหนูเดือดร้อนจริงๆค่ะอาจารย์ เจ้าหนี้ตามทวงหนี้หนูทั้งวันเลยค่ะอาจารย์คะถือว่าช่วยลูกศิษย์นะคะอาจารย์รับรองนะคะว่าของมันต้องมีค่ะอาจารย์
ของมันต้องมี มีแล้วชีวิตเดือดร้อนแบบนี้นะเธอลองคิดดูดีๆนะ คนไทยทุกวันเนี่ยมีปัญหาก็คนแบบเธอนี่แหละประเทศชาติมีปัญหาก็เพราะคนแบบเธอนี่แหละ ให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลน่ะระหว่างความรู้กับกระเป๋าเนี่ยอะไรมันสำคัญกว่ากันถ้าเป็นอาจารย์นะอาจารย์จะตั้งใจเรียนให้เก่งเลยแล้วก็ไปทำงานมีเงินไปซื้อของที่อยากได้ไม่ต้องไปเที่ยวกู้หนี้ยืมสินเขาซื้อของเพื่อมาอวดคนอื่นเขาแบบเนี้ย
จอย เอาเงินที่ยืมมาคืนเลย
อาจารย์
จอยจ๋า ของฉัน30,000และของฉันอีก40,000จอยจอยมันเป็นปีแล้วนะฉันต้องใช้เงิน
อันเนี้ย ของมันต้องมีใช่ไหม แต่ว่าเป็นหนี้ของมันต้องวิ่ง อาจารย์เอามาค่ะ
อาจารย์ค่ะอาจารย์ค่ะ
ทำตัวน่ารังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
จอยในคลิปละครสั้นเนี่ยก็ไปสุดทางเหมือนกันนะครับเอาเงินค่าเทอมไปซื้อกระเป๋าแบบนี้บอกเลยถ้าชีวิตจริงจบแบบนี้ไม่หาแน่ๆ
ใช่เลยค่ะความอยากได้อยากมีเนี่ยใครๆก็อยากนะคะแต่เราต้องรู้จักประมาณตัวค่ะถ้ามันทำให้ทั้งตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วนะคะว่ามันเนี่ยคุ้มหรือเปล่า
แต่ถ้าขายแล้วได้กำไรเนี่ยก็คุ้มนะครับแล้วค่อยเอามาจ่ายค่าเทอมทีหลังที่พูดเล่นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ควรอยู่แล้วครับในวัยเรียนแบบเราเนี่ยไม่ควรเสียเวลาหรือเสียสมาธิกับเรื่องแบบนี้อยู่แล้วครับแต่คุณผู้ชมล่ะครับจะคิดเห็นยังไงเราไปฟังกันเลยดีกว่าครับ
ไปเลยค่ะ
ไม่มีเงินจ่ายค่าเทอมไม่มีกินก็ได้เขาเรียกว่าตรรกะอะไรวะเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนไม่มีเหตุผลและใช้ไม่ได้ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่นิยมแบรนด์เนมนะครับผมแต่ว่าผมก็เลือกสินค้าแบรนด์เนมที่เรียกว่าผมสามารถจับต้องได้และไม่สร้างความเดือดร้อนให้ตนเองครับ
หนู get นะว่าของแบรนด์เนมทำให้เรารู้สึกภูมิใจเท่ ช่วยสร้างบุคลิกภาพที่ดีของเราในสังคมให้มากขึ้น แต่ถ้าเราซื้อเพราะอยากมีโดยไม่ประมาณตนเอง หนูว่ารอหน่อยดีกว่าไว้พร้อมแล้วเราค่อยซื้อค่ะ
ซื้อของแบรนด์เนมหนูมองว่าเป็นการลงทุนซื้อภาพลักษณ์สร้างความมั่นใจ แน่นอนว่าก็มีประโยชน์อยู่บ้าง แต่น้องในคลิปเขาน่าจะจัดลำดับความสำคัญในการใช้เงินให้เป็นก่อนนะ กระเป๋าแบรนด์เนมกับอนาคต แค่นี้คิดไม่เป็นอนาคตของชาติน่าเป็นห่วงอยู่นะคะ
ทุกคนเนี่ยมีความเห็นไปในแนวทางเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าของมันต้องมีเห่อตามกระแสไปซะทุกอย่าง เราต้องรู้จักประมาณตัวนะคะ ว่าเราพร้อมจะมีมันหรือเปล่า
พี่จีจี้คะ หนูไม่ได้ตามกระแส แค่อยากซื้อเพราะว่ามันคือความฝันของหนูอะแบบเนี้ยเขาเรียกว่ามันเกินตัวไหมคะ
จี้ว่าถ้าซื้อเพื่อเติมเต็มฝันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่เราต้องรู้จักประมาณตัวค่ะ ไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป แบบนี้เนี่ยจี้เรียกว่าไม่เกินตัวค่ะ
ใช่ครับ เรามีทุกอย่างได้ตามกำลังฐานะของเราเท่านั้น
ใช่แล้วค่ะ เราต้องใช้จ่ายอย่างมีเหตุผลนะคะ เราต้องคิดเผื่อในวันข้างหน้า วันที่เราไม่มีด้วยค่ะ
สรุปว่าของมันต้องมี ก็คือว่าของที่มีแล้วไม่ต้องคอยหลบเจ้าหนี้ใช่ไหมคะ
ของมันต้องมีที่ว่าเนี่ยก็คือคำว่ามีเหตุผลต่างหากครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวยืนยันเองว่าเราควรมีของฟุ่มเฟือยพวกนั้นแล้วหรือยัง
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง เพียงตอบคำถามว่า
การใช้จ่ายแต่พอดีไม่ฟุ่มเฟือยเป็นพฤติกรรมที่ตรงกับคุณลักษณะใดในรากฐานประชาธิปไตย ข้อ 1 วินัย ข้อ 2 ความรับผิดชอบ ข้อ 3 ความมีเหตุผล
คำตอบที่โดนใจ 10 ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า กระเป๋าที่ระลึกจากธนาคารอาคารสงเคราะห์
ภายในวันที่ 14 ธันวาคม ถึง 16 ธันวาคม 2567
สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและผู้ติดตามรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
และสำหรับคนที่ติดตามนะครับ หวังว่าจะได้ข้อคิดดีๆ แล้วก็ข้อคิดใหม่ๆนะครับ พบกันใหม่วันเสาร์หน้าเวลา 11 โมงเช้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่พาพนักงานใหม่มาช่วยน้องแพลวทำงานจ้า
ชื่อเต้ครับ
เรียกง่ายๆเลยนะว่าเต้น่ะคือญาติพี่เอง
ฝากไปซีหรอกไหนนะ
อะไรไม่เอาเดี๋ยวก็ดาดบาดมือปกติหล่อบาดใจก็พอแล้ว เฮ้ย
นี่จะเอายังไงเนี่ย ใช้อะไรก็ไม่ทำ
ลืมไปหรือเปล่าเราเด็กเส้นด้วยอยากโดนไล่ออกเหรอ
หลานผู้จัดการ นี่คุณต้อยใช้เส้นเอาญาติของตัวเองเข้ามาทำงานในบริษัทแล้วครับ
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำนิสัยไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา